สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ย เมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่จัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบอลมวยชมกันอีกแล้วครับท่านณเวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันเวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 24U ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดผ่านเว็บ Go Sport นะครับในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการกันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์คลองตันนกยีนลาดกระบังหรือธนดลน้ำดื่มหมี77นะครับนักชกจากจังหวัดชลบุรีซ้อมที่ค่ายมวยนกยีนลาดกระบังนะครับอยู่กับนกยีนลาดกระบังน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่60กิโลกรัมส่วนสูง176เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านปากพนังต่อแย้มสวนหรือยอดกฤษดาแบงค์ยูโร 2B รีสอร์ทนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนย่านรามคำแหงนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่60กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด123ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสิงห์คลองตันนกยีนลาดกระบังชั่งน้ำหนักได้123ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านปากพนังต่อแย้มสวนชั่งน้ำหนักได้ 123.8 ลดไป 0.8 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์ชกของด้านปากพนังต่อแย้มสวนนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปากพนังต่อแย้มสวนนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนสิงห์ปามสอสำอางยิมเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านปากพนังต่อแย้มสวนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านสิงห์คลองสี่สิงห์คลองตันนะครับโทษทีสิงห์คลองตันนกยีนลาดกระบังนะครับ สไตล์ชกของเขานะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นศอกกล้าศอกแรงศอกคมกล้าแลกกล้าสวนบู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์คลองตันนกยีนลาดกระบังนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนเพชรนฤมลสอนฤมลเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านสิงห์คลองตันนกยีนลาดกระบังสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านปากพนังต่อแย้มสวนจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน บินเหลี่ยมธนวัฒน์หรือแก้วสำลิดนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยแก้วสำลิดย่านตลิ่งชันนะครับอยู่กับพี่ศรีเมืองสิงห์สวนเงินและก็น้องเอ็มสิงห์สวนเงินนะครับซ้อมที่ค่ายมวยแก้วสำลิดนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่65กิโลกรัมส่วนสูง177เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์หรือชื่อเก่าคือเจ้าเนเมียวอองเชื้อสายพม่านะครับนักชกจากจังหวัดระนองซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์อินเตอร์ที่จังหวัดระนองน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่64กิโลกรัมส่วนสูง173เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด132ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านบินเหลี่ยมธนวัฒน์ชั่งน้ำหนักได้132ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 132.1 ลดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินสำหรับสไตล์ชกของทางด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมขวาคอล็อกตีครับศอกแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนแอคอาร์ตก้องสุริยายิมเมื่อวันที่2ตุลาคม267ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านบินเหลี่ยมธนวัฒน์กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวาคอแทงเข่าครับเข่าแหลมแทงเจ็บมีหมัดมี ศอกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านบินเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านสิริโชคสอสมหมายในยกที่4เมื่อวันที่11กันยายน267ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านบินเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์นะครับผมมองว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าท่าทรหดดีกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่2ผมออกไปที่ทางด้านเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตหรือสิทธิ์กำนันหนึ่งนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับน้ำหนักไปปล่อยที่62กิโลกรัมส่วนสูง169เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเพชรพัทยาซิลมวยไทยหรือเพชรอาศิละแลมโบ้สอสุรเดชนะครับนักชกจากจังหวัดจันทบุรีซ้อมที่ค่ายมวยซิลมวยไทยที่พัทยาชลบุรีนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่59กิโลกรัมส่วนสูง165เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด122ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรชัยนาทโคบานรังสิตชั่งน้ำหนักได้ 124.9 ลดไป 1.9 นะครับ ลดไป 2.9 นะครับโทษทีส่วนทางด้านเพชรพัทยาซิลมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 122.3 ลดไป 0.3 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรพัทยาซิลมวยไทยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องฉลาดหลักเหลี่ยมดีตั้งรับจับทางและก็ต่อยหมัดศอกอันตรายหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรพัทยาซิลมวยไทยส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปแพ้คะแนนมิสเตอร์แกนบางแสนไฟขับเมื่อที่23 สิงหาคม 2567 ที่วันลุมพินีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรพัทยาซิลมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยเข่าบู๊เดินดีจับตีเข่ารัดเหนียวแน่น มีลูกขยันเดินขยันซอยหมัดศอกคมท่าทรหดดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเจ้าอินทรี PK แสนชัยมวยไทยยิมในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2567 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านเพชรชัยนาทโคบาลรังสิตนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรชัยนาทโคบาลรังสิต จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมิสเตอร์แก่นบางแสนไฟคลับหรือแก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายหรือนายาปาร์ควิวนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยบางแสนไฟคลับที่จังหวัดชลบุรีนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่62 กิโลกรัมส่วนสูง 169 เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านซื่อสัตย์แปะมินบุรีหรือมานพมวยไทยนะครับหรือหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนักชกจากเมืองพิจิตรแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยมานพยิมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ 59.5 ส่วนสูง 168 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด 132 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านมิสเตอร์แก่นบางแสนไฟคลับชั่งน้ำหนักได้ 132.5 ลดไป 0.5 นะครับส่วนทางด้านซื่อสัตย์มานพมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 131.8 ขาดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านซื่อสัตย์มานพมวยไทยนะครับเป็นมวยเข่าบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเปิดเกมเตะต่อยตลอดเป็นมวยที่กล้าแลกกล้าสวนครับศอกคมปลายแรงท่าทรหดดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านซื่อสัตย์มานพมวยไทยนะครับฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปแพ้คะแนนเมธีสสต้อย8 ริ้วเมื่อที่ 9 ตุลาคม 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านซื่อสัตย์มานพมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน มิสเตอร์แก่นบางแสนไฟท์คลับกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยดักแทงดักสาดแข้งหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วอาวุธหลากหลายจุกจิกกว่าลอยกว่าใหญ่กว่านะครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน มิสเตอร์แก่นบางแสนไฟท์คลับนะครับฟอร์มล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนธีรพลบำรุงสิทธิ์เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านมิสเตอร์แก่นบางแสนไฟท์คลับนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านมิสเตอร์แก่นบางแสนไฟท์คลับนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ